ในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่มีเครื่องบินรบหนึ่งลำที่ครองชื่อเสียงมาเกือบครึ่งศตวรรษ และยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก เครื่องบินลำนั้นคือ F-16 Fighting Falcon ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นตำนานแห่งน่านฟ้า ไม่เพียงเพราะสมรรถนะทางเทคนิคและความคล่องแคล่ว แต่ยังเพราะความน่าเกรงขามที่พิสูจน์แล้วจากสนามรบจริงแม้ผ่านไปกว่า 50 ปีก็ยังไม่เคยมีใครเห็นมันล้มเหลวในการปฏิบัติการทางอากาศ ทหารผ่านศึกผู้หนึ่งที่มีประสบการณ์ครึ่งศตวรรษในสนามรบถึงกับกล่าวว่า ใน 50 ปีผมไม่เคยเห็นมันทำระเบิดพลาดเป้าเลย คำพูดนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงว่าเหตุใด F-16 จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำ ความทนทานและความเหนือกว่าที่ไม่มีใครปฏิเสธได้หากย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1970 กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกากำลังมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่จะมาแทนที่ F-4 Phantom ที่เริ่มหมดศักยภาพ พวกเขาต้องการเครื่องบินที่มีความเร็วสูงคล่องตัวใช้งานได้หลากหลาย และที่สำคัญคือต้นทุนไม่สูงเกินไปผลลัพธ์ก็คือการออกแบบ F-16 โดยบริษัท General Dynamics วงเล็บเปิด ซึ่งต่อมาสิทธิการผลิตถูกโอนให้ Lockheed Martin วงเล็บปิดเครื่องบินลำนี้ถูกสร้างภายใต้แนวคิดและ Lightweight Fighter ที่ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่หมายถึงความคล่องตัวสูงสุด มันสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 2 มัคมีพิสัยการบินที่ยืดหยุ่น และสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวด M-9 Sidewinder M-120 Abrams ระเบิดนำวิถีเจดัมหรืออาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่ๆ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา F-16 ถูกใช้งานในสงครามสำคัญทั่วโลก ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามบอลข่านอัฟกานิสถานไปจนถึงปฏิบัติการในตะวันออกกลาง และทุกครั้งที่มันขึ้นบินมันได้พิสูจน์ว่าเป็นมังกรเหล็กที่ยากจะต่อกรความแม่นยำของมันไม่ได้เป็นเพียงคำเล่าขาน แต่เกิดจากระบบการบินอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเช่น Fly-by-Wire ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้นทำให้นักบินควบคุมเครื่องได้รวดเร็วและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน ต่ออีกทั้งยังมีระบบอาวุธนำวิถีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและการฝึกนักบินที่เข้มงวดทำให้สมรรถนะของ F-16 ถูกใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพห้องนักบินของ F-16 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยแบบว่าคาริพีที่ให้มุมมองกว้างไร้สิ่งบดบังและเก้าอี้นักบินที่เอนทำมุม 30 องศา เพื่อลดแรงกดยีทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้ดียิ่งขึ้นในสภาวะความเร็วสูง ทหารผ่านศึกที่เคยผ่านสงครามหลายยุคยืนยันว่าแม้เครื่องบินรุ่นอื่นจะถูกแทนที่หรือพบข้อจำกัด แต่ F-16 กลับคงความน่าเกรงขามเสมอทุกครั้งที่มันขึ้นบินมันไม่เคยทำให้ผู้ปฏิบัติภารกิจผิดหวังในเชิงยุทธศาสตร์ F-16 ได้ถูกส่งออกไปกว่า 25 ประเทศทั่วโลกรวมถึงสหรัฐอเมริกาอิสราเอล ตุรกี เกาหลีใต้ปากีสถาน ไทยและอีกหลายประเทศในยุโรป ซึ่งล้วนยืนยันถึงประสิทธิภาพของมันทั้งในภารกิจรบอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับประเทศไทย F-16 เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศมานานใช้ทั้งในภารกิจป้องกันน่านฟ้าและการซ้อมรบกับนานาประเทศ เป็นสัญลักษณ์แห่งความพร้อมและศักยภาพทางทหารแม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคเครื่องบินขับไล่เจในพันห้าอย่าง F-35 แต่ F-16 ก็ยังไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังกลับได้รับการพัฒนาต่อเนื่องเป็นรุ่น F-16V หรือแม่คูที่มาพร้อมเมนาลีเซระบบควบคุมการรบขั้นสูงและห้องนักบินดิจิทัลที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ยังคงทำให้มันเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามในสนามรบยุคใหม่ความดุร้ายของ F-16 ไม่ได้อยู่แค่ที่ความเร็วหรืออาวุธ แต่คือการผสมผสานทุกองค์ประกอบทั้งความแม่นยำความคล่องตัวอาวุธที่ทันสมัย และนักบินที่มั่นใจแม้จะผ่านมาแล้วกว่าครึ่งศตวรรษ F-16 ก็ยังถูกผลิตใหม่ และส่งออกไปยังหลายประเทศเป็นเครื่องยืนยันว่าตำนานของมันยังไม่สิ้นสุด และในหลายภูมิภาค F-16 จะยังคงโบยบินต่อไปอีกหลายสิบปีเรื่องราวของมันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรกลทางการทหาร แต่คือเรื่องราวของตำนานที่มีชีวิตนักบินและทหารทั่วโลกต่างฝากความหวังและความเชื่อมั่นไว้กับมันคำกล่าวของทหารผ่านศึกที่ว่าใน 50 ปีไม่เคยเห็นมันทำระเบิดตกพลาดยังคงเป็นเครื่องยืนยันว่า F-16 Fighting Falcon คือหนึ่งในตำนานแห่งประวัติศาสตร์การบินที่โลกไม่อาจลืมได้ และจะยังคงอยู่ในใจของนักรบทั่วโลกต่อไปอีกนานเท่านาน เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางประวัติศาสตร์ของ F-16 Fighting Falcon เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนรุ่นเก่าเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวคิดการสร้างเครื่องบินขับไล่ทั่วโลกก่อนหน้าที่ F-16 จะถือกำเนิดขึ้นเครื่องบินรบส่วนใหญ่เน้นที่ขนาดใหญ่การติดตั้งอาวุธจำนวนมากและการบินได้ไกล แต่มักแลกมาด้วยความคล่องตัวที่ลดลงวิศวกรชาวอเมริกันกลับเลือกแนวทางที่ตรงกันข้าม โดยมุ่งสร้างเครื่องบินที่เล็กคล่องตัวและตอบสนองต่อคำสั่งนักบินได้ทันทีผลลัพธ์คือการถือกำเนิดของนักสู้แห่งน่านฟ้า ที่พลิกเกมการรบไปตลอดกาลในช่วงสงครามเย็น F-16 ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธ แต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สหรัฐออกใช้สร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรในทอและประเทศต่างๆทั่วโลกการส่งออก F-16 ไปยังยุโรปตะวันออกกลาง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพียงเพิ่มขีดความสามารถด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการยืนยันถึงอิทธิพลและความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาในเวทีโลกการที่มากกว่า 25 ประเทศเลือก F-16 ทำให้มันกลายเป็นภาษากลางของกองทัพอากาศหลายชาติที่สามารถฝึกร่วมกัน ปฏิบัติการร่วมกันและสร้างเครือข่ายทางทหารที่เหนียวแน่นยิ่งขึ้นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ F-16 แตกต่างจากคู่แข่งคือการออกแบบที่คำนึงถึงมนุษย์อย่างแท้จริงนักบินที่ได้ขับ F-16 มักกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือเครื่องบินที่เป็นมิตรกับผู้ควบคุมห้องนักบินแบบ Canopy ให้ทัศนวิสัยที่กว้างขวางจนสามารถมองเห็นได้เกือบ 360 องศา ซึ่งในสนามรบที่ความเร็วสูงทุกวินาทีคือความเป็นความตายการมองเห็นก่อนคือความได้เปรียบ อีกทั้งเก้าอี้นักบินที่เอนทำมุมยังช่วยลดผลกระทบจากแรงกดที่ทำให้นักบินทนต่อการเคลื่อนที่แบบหักมุมรุนแรงได้ดีกว่ารุ่นอื่น ต่อความใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ทำให้ F-16 ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องจักรสงครามแต่เป็นคู่หูของนักบินในทุกภารกิจในแง่สมรรถนะการรบ F-16 แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างน่าทึ่งมันสามารถเปลี่ยนจากภารกิจครองอากาศในตอนเช้า ไปสู่การโจมตีภาคพื้นดินในตอนบ่าย และทำหน้าที่ลาดตระเวนในตอนค่ำโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องบินทั้งลำ เพียงแค่สับเปลี่ยนอาวุธ และอุปกรณ์เสริมการออกแบบที่รองรับการติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ตั้งแต่จรวดนำวิถีระยะสั้น-9ไปจนถึงอาวุธแม่นยำสมัยใหม่เช่น JDAM และ SEB ทำให้มันเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่แท้จริงประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถพึ่งพา F-16 ได้อย่างเต็มที่ เพราะมันตอบโจทย์แทบทุกภารกิจโดยไม่จำเป็นต้องมีฝูงบินหลายรุ่นเมื่อกล่าวถึงสนามรบจริง F-16 ได้สร้างชื่อเสียงในหลายสงครามสำคัญในสงครามอ่าวเปอร์เซียปี 1991 เครื่องบินรุ่นนี้ถูกส่งเข้าสู่ปฏิบัติการ Desert Storm ในจำนวนมากที่สุดมากกว่าเครื่องบินรบแบบอื่นใด มันถูกใช้ทั้งในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นสนามบินโรงงานผลิตอาวุธ และฐานทัพรวมถึงการคุ้มกันฝูงบินทิ้งระเบิดที่บินลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรู ความแม่นยำในการโจมตีที่ใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และระบบ GPS ทำให้ชื่อเสียงของ F-16 ขจรกระจายไปทั่วโลก จนหลายประเทศเริ่มตัดสินใจสั่งซื้อหลังสงครามสิ้นสุดในสงครามบอลข่านช่วงปลายทศวรรษ 1990 F-16 มีบทบาทในการโจมตีเป้าหมายสำคัญของยูโกสลาเวียนักบินเล่าถึงความสามารถในการหลบหลีกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ถูกยิงเข้ามาได้อย่างน่าทึ่ง อันเป็นผลจากความคล่องตัวสูง และระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่ล้ำสมัยความสามารถนี้ทำให้หลายคนเปรียบ F-16 เหมือนนักมวยที่ไม่เพียงแค่โจมตีคู่ต่อสู้ แต่ยังสามารถเคลื่อนที่อย่างพลิ้วไหวเพื่อหลบหมัดและโต้กลับได้อย่างเฉียบคมสำหรับประเทศไทย F-16 กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 เครื่องบินเหล่านี้ไม่เพียงใช้ในการป้องกันน่านฟ้า แต่ยังถูกส่งเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในภูมิภาคนักบินไทยหลายคนยืนยันว่าการได้ขับ F-16 คือความภาคภูมิใจ เพราะมันคือสัญลักษณ์ว่ากองทัพอากาศไทยยืนอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจทางการทหาร นักบินไทยยังเล่าด้วยว่าทุกครั้งที่ F-16 ขึ้นบินมันให้ความมั่นใจเต็มร้อยทั้งในด้านการตอบสนอง ความคล่องตัวและความแม่นยำในการยิงอาวุธเมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 หลายประเทศเริ่มหันไปหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 เช่น F-35 แต่ F-16 กลับไม่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังตรงกันข้ามมันกลับได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง รุ่น F-16V หรือแวคือถูกขนานนามว่าเป็น F-16 ที่ทันสมัยที่สุดด้วยเรดาร์ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมๆกัน ระบบคอมพิวเตอร์การรบที่ฉลาดขึ้น และห้องนักบินดิจิทัลที่ช่วยให้นักบินทำงานง่ายขึ้น รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงรักษาความได้เปรียบแต่ยังขยายขีดความสามารถของ F-16 ให้ทัดเทียมเครื่องบินรุ่นใหม่ ต่อในบางด้านสิ่งที่ทำให้ F-16 ยังคงยืนหยัดได้กว่าครึ่งศตวรรษคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเครื่องจักรและมนุษย์ มันคือเครื่องบินที่ออกแบบให้เป็นส่วนขยายของร่างกายนักบินความคล่องตัวสูงช่วยให้นักบินมั่นใจว่าจะสามารถเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์คับขันได้ ระบบอาวุธที่แม่นยำทำให้ภารกิจประสบความสำเร็จ และความน่าเชื่อถือของเครื่องบินทำให้ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังมั่นใจว่า มังกรเหล็กลำนี้จะกลับมาพร้อมชัยชนะเสมอคำพูดของทหารผ่านศึกที่ว่าใน 50 ปีไม่เคยเห็นมันทำระเบิดตกพลาด จึงไม่ใช่คำกล่าวเกินจริง แต่คือการสะท้อนจากประสบการณ์จริงในสนามรบแม้ในอนาคตจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ ต่อเข้ามาแทนที่แต่ชื่อเสียงของ F-16 จะยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะตำนานแห่งประวัติศาสตร์การบิน เครื่องบินที่ไม่เพียงเป็นเครื่องจักรแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นความแม่นยำและความดุดันที่อยู่คู่ท้องฟ้ามานานกว่าครึ่งศตวรรษ และจะยังคงโบยบินในหน้าประวัติศาสตร์ต่อไปอีกหลายทศวรรษเมื่อมองไปข้างหน้าในอนาคตของการบินรบคำถามที่หลายคนตั้งคือ F-16 จะยังคงมีที่ยืนได้อีกนานแค่ไหนในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-35 หรือแม้แต่ยุคที่ 6 ที่กำลังอยู่ในขั้นพัฒนาเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นคำตอบกลับไม่ใช่การแทนที่ในทันที แต่เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลหลายประเทศยังคงเลือกใช้ F-16 ควบคู่กับเครื่องบินรุ่นใหม่ เพื่อแบ่งเบาภารกิจและลดต้นทุนการปฏิบัติการเพราะค่าใช้จ่ายในการบินและบำรุงรักษาของ F-16 ต่ำกว่าเครื่องบินยุคใหม่หลายเท่า ทำให้มันยังคงเป็นม้าที่ไว้ใจได้ที่กองทัพหลายชาติไม่ยอมปล่อยไปง่าย ต่อความลับอีกประการที่ทำให้ F-16 ยังยืนหยัดคือความยืดหยุ่นในการปรับปรุงและพัฒนาเครื่องบินที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1970 สามารถติดตั้งระบบเรดาร์รุ่นใหม่อาวุธนำวิถีที่ล้ำสมัย และระบบเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่ายได้ไม่ต่างจากเครื่องบินยุคใหม่ เทคโนโลยีเช่น F-16 ทำให้ F-16 สามารถสื่อสารแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินรบลำอื่นบนเรือรบและฐานบัญชาการบนพื้นดินทำให้มันไม่ใช่เพียงนักรบเดี่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังรบแบบบูรณาการซึ่งในสงครามยุคใหม่ความสามารถนี้มีค่าไม่ต่างจากอาวุธร้ายแรงใดๆนอกจากนี้ F-16 ยังเป็นเวทีฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักบินรุ่นใหม่ทั่วโลก เพราะมันมีทั้งความซับซ้อนพอที่จะท้าทายและความคล่องตัวที่ทำให้นักบินได้เรียนรู้การควบคุมเครื่องในสถานการณ์จริง กองทัพอากาศของหลายประเทศถึงโคดินไทยใช้ F-16 เป็นเสมือนโรงเรียนกลางอากาศนักบินที่ผ่านการฝึกกับ F-16 มักสามารถปรับตัวไปยังเครื่องบินรุ่นใหม่ได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากหลักการควบคุมการจัดการอาวุธและแนวคิดยุทธวิธีที่ฝังอยู่ใน F-16 คือพื้นฐานสำคัญของการบินรบสมัยใหม่หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ F-16 ยังมีคุณค่าทางการเมืองไม่แพ้คุณค่าทางการทหารการที่สหรัฐอเมริกาส่งมอบหรือขาย F-16